เรื่องระยะทางเนี่ยผมสามารถเดินไปกลับได้หลายรอบเลยครับ ทั้งๆที่ฉีดไปได้สองอาทิตย์เองครับ ผมยังหวังจะดีขึ้นได้อีกนะเนี่ย วันนี้หมอขอถามนะครับว่าก่อนและหลังฉีดสเต็มเซลล์มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ อย่างแรกที่ผมรู้สึกว่าเปลี่ยนไปมากก็คือ หลังการฉีดครั้งแรกครับ ผมยกขาขวาขึ้นได้ง่ายๆเลยครับ รู้สึกว่าขามีแรงขึ้นมากเลยครับ ก่อนที่จะฉีดก็คือ ถ้านั่งอยู่จะยกขาขึ้นยาก หรือไม่ได้หรอครับ ครับ ยกไม่ขึ้นเลยครับ ก็คือยกขาขวาขึ้นด้วยตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับ แบบนั้นก็ดีขึ้นมากเลยนะครับ เวลาคุณไปฝึกเดินตอนทำกายภาพบำบัด รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ ผมเข้ารับการทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลเฉพาะทางนะครับ และเขาจะวัดระยะและเวลาที่ผมเดิน สำหรับระยะเนี่ย ผมเดินไปกลับได้หลายรอบเลยครับ หลังจากที่ฉีดไปได้สองอาทิตย์ ก่อนหน้านี้คือไม่สามารถเดินไปกลับได้หรอครับ เดินแทบไม่ได้เลยครับ แต่ตอนนี้เดินได้ไกลขึ้นมากเลย แล้วก็เรื่องของเวลา เดินประมาณ สิบ เมตร ทำเวลาเร็วขึ้นตั้ง สี่ วินาทีครับ เดินได้เร็วขนาดนั้นถือว่าเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ปลายนิ้วนะครับ ปกติมันจะงอครับ แต่ตอนนี้ยืดได้แล้วครับ ฉีดครั้งแรกผมก็รู้สึกได้เลยครับ เรื่องการเดินส่วนมาก หลังฉีดไปวันเดียวก็เห็นผลเลย และจะดีขึ้นเรื่อยๆ ไปประมาณ สอง อาทิตย์ จากนั้นก็ค่อยๆดีขึ้นทีละนิด มันเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ ใช่ครับ หลังจากนั้น สอง อาทิตย์ ผมรู้สึกว่าพัฒนาการไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ แต่มันก็แล้วแต่วันครับ บางทีผมก็รู้สึกขี้เกียจ แบบนี้คงเรียกได้ว่าหายแล้วนะครับ แล้วอาการชารุนแรงที่มือขาล่ะครับ หลังการฉีดสเต็มเซลล์เป็นอย่างไรบ้างครับ ดีขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าหายชาก็แปลว่าความรู้สึกสัมผัสจะกลับมาสินะครับ ตอนนี้ฝ่าเท้าของผมมันรู้สึกได้นะครับว่าพื้นมันเย็น คุณสัมผัสได้แล้วว่าพื้นมันเย็นนะครับ ผมรู้สึกมหัศจรรย์มากครับ เห็นบอกว่าคุณหมอลดยาเกี่ยวกับอาการชาแล้วด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมต้องกินยารักษาอาการชา แต่ตอนนี้คุณหมอลดยาไปครึ่งหนึ่งเลยครับ แล้วเรื่องลำตัวไม่มั่นคงล่ะครับ ใช่ครับ พักหลังมานี้เวลานั่งผมไม่รู้สึกว่าตัวผมมันเอนเอียงแล้วครับ วันนี้ผมก็นั่งชินคังเซ็นมา ปกติผมจะต้องไปเข้าห้องน้ำด้วยรถวีลแชร์ แต่วันนี้ผมรู้สึกว่าผมเดินได้ พอลองเดินดูผมก็ทำได้ เดินกลับมาได้ด้วยครับ ยังต้องคอยจับกำแพงเวลาเดิน แต่ก็เดินได้ทั้งที่รถไฟสั่นนะครับ เมื่อก่อนทำไม่ได้หรอครับ ไม่เลย ผมไม่กล้าทำหรอกครับ บางทีรถไฟก็ปรับความเร็ว ทำให้ล้มไปข้างหน้าได้นะครับ แปลว่าลำตัวคุณทนแรงสั่นจากรอบด้านได้แล้วสินะครับ คุณไม่มีปัญหาเรื่องความผิดปกติที่กระเพาะปัสสาวะกับไส้ตรงใช่ไหมครับ ผมเข้าห้องน้ำบ่อยมากครับ แล้วหลังจากที่ฉีดสเต็มเซลล์ล่ะครับ มันไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ผมว่ามันก็ดีขึ้นนะครับ หลังจากนี้ผมก็หวังว่าจะฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ